บ้านทำอะไรนะครับ ผลิตเพื่อนๆเลือกซื้อได้เลยนะ เลือกซื้อได้เลยเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูครับ ส่วนผสมในการทำตำมืออิฐบล็อกนะครับ ส่วนผสมที่ทำอิฐบล็อกนะครับ แบบอย่างอื่นเขาจะเป็นเหล็กทำเลยครับ แต่แบบ 3R เนี่ยเขาจะเป็นวัสดุที่มันไม่ใช่เหล็กเขาจะเป็นคล้ายๆอลูมิเนียมครับไม่ขึ้นสนิม น้ำหนักจะเบากว่าครับ ใช้ได้ทนนานนะครับ ไม่เป็นสนิมนะครับของ 3R น่ะน้ำหนักของแม่พิมพ์เขาจะเบากว่านะครับ ใช้งานสะดวกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเขามีหน้าแบบต่างๆ ให้ใช้เยอะนะครับ ในเซตการผลิต1เซตที่ได้ไปนะครับ จะทำได้หลากหลายรูปแบบกว่านะครับ ในแม่พิมพ์1ตัวนะครับ ต่อไปผมจะพาเพื่อนๆมาทำอิฐบล็อกนะครับ แม่พิมพ์อิฐบล็อกแล้วนะครับ ตะกร้า15นะครับ ตะกร้า15นะครับ แม่พิมพ์ตำมืออิฐบล็อกครับเพื่อนๆตะกร้า15นะครับโอเคผมปักหมุดไว้ให้ละตะกร้า15เสร็จแล้วเราจะไปตัวตะกร้า5แล้วก็ตัว10ตะกร้า12 13นะครับ ที่เป็นแม่พิมพ์แผ่นทางเดินนะครับ อิฐบล็อกเนี่ยส่วนผสมเราจะใช้ปูน1ส่วนนะครับ ปูน1ส่วนทราย2ส่วน แล้วก็หินคลุก4ส่วนนะครับ ปูน1ทราย2หินคลุก4ส่วนนะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ เพื่อนำแม่พิมพ์ขึ้นมานะครับ นี่ครับแม่พิมพ์ตำมืออิฐบล็อกนะ ตัวนี้จะเป็นกรอบนอกเขาประกอบกัน ด้านในจะมีแกนกลาง3แกนแบบนี้นะครับ จะมีตัวถาดนะครับ แบบนี้นะครับ วางไว้ในแกน3อันนะครับ แล้วก็มีกรอบนะครับ กรอบเนี่ยจะเป็นล็อกเป็นฝาข้าง2ข้างนะครับ ล็อกติดกันนะเดี๋ยวผมปลดให้ดูเลยนะครับปลดให้ดูนะครับ ฝาข้างติดกันแบบนี้นะครับเขาจะเป็นฝาข้างนะครับ ติดกัน2ตัวแบบนี้นะครับ เวลาประกอบก็เขาจะมีด้านหนึ่งเรียบด้านหนึ่งไม่เรียบนะครับ เอาด้านที่มันเป็นหลุมๆเนี่ยวางลงไปแบบนี้นะครับ วางกับตัวถาดนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับเขาจะล็อกกันพอดีนะครับ แล้วก็จะมีที่ล็อกด้านข้างแบบนี้นะครับ ล็อกที่ห่วงเลยเพื่อนๆก็ล็อกที่ห่วงไว้นะครับ แบบนี้นะล็อกที่ห่วงกดล็อกไว้ กดล็อกให้แน่นก็จะได้แบบนี้นะครับ เป็นแม่พิมพ์เขาที่จะใช้ในการผลิตอิฐบล็อกนะครับ ส่วนผสมเดี๋ยวผมไปเอาหินคลุกแป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้วครับ ส่วนผสมผมจะใช้ปูน1ส่วน ทราย2ส่วนก็คือส่วนผสมตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็จะเติมตัวหินคลุกเข้าไป4ส่วนนะครับ หินคลุกคือตัวนี้นะเพื่อนๆหินคลุกคือตัวนี้ครับ หินคลุกเติมเข้าไป4ส่วนนะครับแล้วผสมให้เข้ากัน ผสมให้เข้ากันแล้วเติมน้ำพอหมาดๆนะครับผสมให้เข้ากันแล้วเติมน้ำพอหมาดๆนะ เดี๋ยวผมจะผสมตัวนี้กับหินคลุกให้เข้ากันก่อนนะครับ นี่นะครับ หลังจากผสม ปูน1ทราย2หินคลุก4เข้าด้วยกันแล้วนะครับ เพื่อนๆต้องเติมน้ำเข้าให้พอหมาดๆนะครับเติมน้ำเข้าไปพอหมาดๆพอกำติดมือครับ พอกำติดมือ นะครับ ส่วนผสมกำหมาดๆพอกำติดมือเป็นก้อนแบบนี้นะครับ ปูนทรายหินคลุกนะครับ จากนั้นนะครับเราจะเติมส่วนผสมเข้าไปในแม่พิมพ์เลยครับ ในการทำงานจริงนะครับให้เพื่อนๆทำที่พื้นด้านล่างนะครับพื้นเรียบๆด้านล่างนะ